ร้านอาหารยืนซีฟู้ดเป็นร้านอาหารทะเลที่อยู่คู่กับอำเภอชะอำมานาน เรียกว่าเป็นร้านอาหารทะเลต้นฉบับ บริการอาหารทะเลสดและใหม่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลาที่เป็นๆ นอกจากนั้นร้านอาหารยืนซีฟู้ดยังรับจัดทัวร์ย่างนอกสถานที่ หากว่าท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัด อยากจะกินอาหารทะเลที่อร่อยๆใหม่และสดจากทะเล เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ที่เป็นๆ มาได้ที่ร้านยืนซีฟู้ด ที่นี่มีอาหารอร่อย ราคาไม่แพง อยู่ปากทางเข้าหาดชะอำ จากแยกไฟแดงเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตร เส้นทางมาวัดเนรัญชราราม ร้านอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านอาหารยืนซีฟู้ด รับประกันความอร่อยโดยเจ๊สมญา ผลพาณิชย์ เจ้าตำรับอาหารทะเล ต้นฉบับแห่งความอร่อย ที่ครองใจลูกค้ามานานกว่า ยี่สิบ ปี สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก สอง เก้า เจ็ด เปิดให้บริการทุกวัน
The night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. New Oh yeah, oh yeah.